ประเทศไทยถ้าประชาชนพลเมืองมีความสามัคคีกลมเกลียวกันดีมีระเบียบวินัยประเทศนั้นก็จะเจริญและอยู่ในฐานะดีจึงเห็นได้ว่าความสามัคคีกลมเกลียวกันระหว่างคนในชาติและความเข้าใจรักษาระเบียบวินัยเป็นปัจจัยสำคัญอันหนึ่งที่จะช่วยประเทศชาติสู่ความวัฒนาถาวร พระบรมราโชวาทพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
บางแสนแสนสุข สามมุกลือนามข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล บางแสนแสนสุข สามมุกลือ
สวัสดี บางแสน
ข้าวหลามน้องมนประชาชนสามัคคีประเพณีวันไหล
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับจูนในรายการสวัสดีบางแสนอีกเช่นเคยนะคะ ในวันนี้ค่ะจูนจะพาคุณผู้ชมทุกท่านไปพูดคุยกับท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองแสนสุข และก็นายทะเบียนนะคะที่เพิ่งจะได้รับรางวัลชนะเลิศการคัดเลือกสำนักงานทะเบียนดีเด่นประจำปี 2554 ค่ะเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปชมกันเลยค่ะ และตอนนี้นะคะจูนก็อยู่กับท่านนายกเทศมนตรีเทศบาลเมืองแสนสุขค่ะท่านนายกณรงค์ชัยคุณปลื้มนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับ
ค่ะท่านนายกคะ มีรางวัลนะคะที่ได้ข่าวมาว่าล่าสุดเลยนะคะ อยากทราบว่ารางวัลนี้ชื่อว่ารางวัลอะไรคะ
ก็รางวัลนี้ก็เป็นรางวัลสำนักทะเบียนท้องถิ่นดีเด่นนะครับก็ของเราได้รางวัลชนะเลิศเลยนะครับเป็นสำนักทะเบียนระดับที่มีประชากรตั้งแต่
ค่ะ
30,000 ถึง 70,000 คน
ค่ะ
ก็เราได้รับรางวัลนี้ก็ค่อนข้างเป็นที่น่าพอใจนะครับ
สำหรับที่มาของรางวัลนี้นะคะ มายังไงมีความเป็นมายังไงบ้างคะ
ก็จะมีหน่วยงานทางราชการนะครับมาทำการสำรวจสำนักทะเบียนดีเด่นตามเทศบาลท้องถิ่นทั่วประเทศไทยนะครับตามจำแนกเป็น
ค่ะ
ลักษณะขนาดของเทศบาลต่างๆนะครับก็จะมีการประเมิน
ค่ะ
ของทางหน่วยงานราชการทางกระทรวงได้ส่งเข้ามาประเมินนะครับถึงการบริการประชาชนถึงความพร้อมสถานที่แล้วก็ ความสามารถในการบริหารจัดการ แล้วก็มีการแนวความคิดแล้วก็ตัวนโยบายของผู้บริหารเกี่ยวกับด้านสำนักทะเบียน แล้วก็ วิสัยทัศน์ในอนาคตว่าจะดูแลสำนักทะเบียนอย่างไร
ค่ะ
ครับ
ค่ะทำไมต้องจัดเป็นรางวัลขึ้นมาล่ะคะ
ก็คือจะเป็นตัวเป็นเหมือนแรงผลักดันนะครับให้สำนักทะเบียนในแต่ละท้องถิ่นเนี่ย
ค่ะ
ตื่นตัวในการให้บริการประชาชนแล้วก็ให้ความสะดวกกับในการอำนวยความสะดวกแก่ประชาชนในการใช้งานทะเบียนท้องถิ่นซึ่งจากว่างานทะเบียนเนี่ยเป็นงานที่ค่อนข้างจะใกล้ชิดกับทุกๆคนนะครับทุกๆคนเนี่ยต้องมีงานทะเบียนเกี่ยวข้องไม่ว่าจะแจ้งเกิดแจ้งตายนะครับทำบัตรประชาชนการขอทะเบียนบ้านต่างๆซึ่งจะมีทุกคนจะต้องเกี่ยวข้องกับด้านนี้อยู่แล้วนะครับแล้วก็เป็นงานที่ค่อนข้างจะหนักสำหรับแต่ละท้องถิ่นเนื่องจากว่ามีประชาชนเนี่ยมาใช้บริการจำนวนมาก
ค่ะ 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 ค่ะรางวัลนี้มีเกณฑ์การพิจารณายังไงบ้างคะ
ก็ซึ่งตรงนี้เราไม่สามารถทราบได้นะครับแต่ว่าจะมีคร่าวๆที่พอจะทราบก็คือเรื่อง
ค่ะ อืม
การบริหารจัดการภายในการจัดเก็บเอกสารการดูแลเรื่องฐานข้อมูลการดูแลเรื่องสถานที่แล้วก็ มีการวิสัยทัศน์ของผู้บริหารแล้วก็จะมีการเป็น Service Mind ของเจ้าหน้าที่ด้วยนะครับเนื่องจากว่าเขาจะมี2งานให้ด้วยคือนายทะเบียนดีเด่นด้วยประกอบกับในงานที่สำนักทะเบียนดีเด่น
ค่ะ ค่ะมาถึงรางวัลกันบ้างนะคะรางวัลคุณภาพการให้บริการประชาชนนะคะแบ่งออกเป็นกี่ประเภทแล้วก็มีอะไรบ้างคะ
ก็จริงๆก็มีแค่2อย่างนะครับคือก็ใช้ในภาพรวมก็คือเป็นสำนักทะเบียนดีเด่นในภาพรวมแล้วก็นายทะเบียนดีเด่นก็คือผู้ปฏิบัติงานดีเด่นในสำนักทะเบียนที่ได้รับรางวัลนั้นๆนะครับก็จะมีแค่2รางวัล
ค่ะ
ในการประเมินดังกล่าวครับ
ค่ะ แล้วสำหรับเกณฑ์เชิงคุณภาพ4มิติมีด้านไหนบ้างคะ
ก็อย่างที่บอกว่ามีการจัดการด้านปริมาณที่ปริมาณงาน
ปริมาณ ค่ะ
นะครับมีการเก็บรักษาฐานข้อมูล แล้วก็ด้านการ service ประชาชน แล้วก็ในเรื่องสถานที่อำนวยความสะดวกกับประชาชนมี4มิตินี้ที่เท่าที่ทราบจะดูแลเป็นหลัก
ค่ะ
แล้วก็มาพิจารณาองค์รวมว่า โดยรวมแล้วเนี่ยเราได้คะแนนเป็นอย่างไรในแต่ละด้านแล้วก็มาประเมินผลอีกทีหนึ่งครับ
ค่ะแล้วในกระบวนการตรวจประเมินล่ะคะแบ่งเห็นว่ามีการแบ่งเป็นสองส่วนมีส่วนไหนบ้างคะ
ก็มีส่วนของ หน้างานจริงนะครับ
ค่ะ
ก็คือว่าจะมีเจ้าหน้าที่เนี่ยเขามาสุ่มตรวจในการบริหารจัดการในการให้บริการประชาชนนะครับส่วนที่2ก็คือมีการสอบถามจากเจ้าหน้าที่ทะเบียนนะครับก็คือลงมาดูหน้างานด้วยเมื่อกี้ที่แจ้งไปคือมีทั้งแจ้งให้ทราบล่วงหน้าและไม่แจ้งนะครับ
ค่ะ
การบริการนี้เขาจะไม่แจ้งให้ทราบเขาจะปลอมตัวมาลักษณะนั้นแล้วก็จะมีการนัดเข้ามาดูเข้ามาตรวจสอบระบบการ
ค่ะ ภายใน
จัดเก็บเอกสารนะครับแล้วก็ระบบฐานข้อมูลต่างๆแล้วก็การจัดการเอกสารแล้วก็ระเบียบต่างๆของทางราชการแล้วก็ตัวสัมภาษณ์ทางผู้บริหาร นี่ครับก็จะมีได้2อย่าง
เป็นยังไงบ้างคะกับสำหรับความรู้สึกนะคะที่ได้รางวัลชนะเลิศมาเลย
ครับก็เป็นกำลังใจที่ดีนะครับเนื่องจากว่าเราเนี่ยจริงๆแล้วเราก็ค่อนข้างได้รับการติเตียนมาก่อนมากพอสมควรนะครับแล้วก็ทางเราก็ไม่ได้ละเลยทำการ
ค่ะ
ประชุมหารือกันตลอดเวลาณปัจจุบันนี้ถึงแม้ว่าเราได้รางวัลแล้วก็ยังไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับเนื่องจากว่าเราก็ยังมีประชาชนที่ร้องเรียนมาด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่สำนักทะเบียนดีเด่นไม่จำเป็นว่าเราจะเป็น
ค่ะ
เราจะไม่ถูกตำหนิอะไรนะครับเพียงแต่ว่าในการบริหารจัดการในภาพรวมเนี่ยเราผ่านตามเกณฑ์แล้วก็ค่อนข้างได้คะแนนสูงแต่ทางนี้ก็เราก็เอาใช้มาเป็นกำลังใจเพียงแต่ว่าเราก็จะมีการปรับปรุงคุณภาพไปเรื่อยๆเนื่องจากว่างานทะเบียนเป็นงานที่ต้องอย่างที่บอกว่าพบปะประชาชนทุกคนและเป็นจำนวนมากโดยเฉพาะเทศบาลเมืองแสนสุขเนี่ยเป็นสำนักทะเบียนที่คนที่อยู่นอกเขตเนี่ยมาใช้บริการจำนวนมากเป็นพิเศษนะครับ
ค่ะ
แล้วเราก็ปัจจุบันอย่างเช่นยกตัวอย่างนะครับว่าเราจะมีบัตรประชาชนเด็ก
ค่ะ
ที่อายุตั้งแต่7ขวบขึ้นไปเนี่ยเราก็มีการเปิดบริการวันในวันหยุดด้วยคือวันเสาร์เต็มวันตั้งแต่ 8 นาฬิกา 8:30 ถึง
เพิ่มเติมขึ้นมา
4 โมงเย็นก็จะมีเพิ่มเติมขึ้นมาก็อาศัยในการบริการประชาชนแล้วก็จะมีการอบรม เจ้าหน้าที่ทะเบียนนะครับในการมี Service Mind ในการ ดูแลบริการประชาชนยิ้มแย้มแจ่มใสนะครับและในอนาคตอันใกล้เมื่อวานนี้เพิ่งประชุมนะครับก็จะมีการ ประเมิน โดยให้ประชาชนเป็นผู้ตัดสินก็จะมีกล่อง ในการประเมินผลว่าคุณได้รับบริการจากสำนักทะเบียนหรือหน่วยงานอื่นๆในเขตเทศบาลของแสนสุขนะครับว่าท่านมีความพอใจมากน้อยหรือมากที่สุดอะไรอย่างไรแล้วเราก็จะได้นำตัวนี้มาแก้ไข
ค่ะ
เนื่องจากว่าเราก็ไม่นิ่งนอนใจเพราะว่าอย่างที่ผมบอกว่าปัจจุบันนี้การเรื่องร้องเรียนต่างๆจากประชาชนค่อนข้างจะเข้าถึงตัวผู้บริหารได้ง่าย
ค่ะ
เนื่องจากว่ามีสื่อทางด้านอินเทอร์เน็ต
อ่า
หรือว่าเว็บไซต์เทศบาลเว็บไซต์ท่านผู้ว่าราชการจังหวัดหรือแม้กระทั่ง Facebook เทศบาลก็จะเป็น
ผ่านได้โดยตรงเลย
ผ่านได้โดยตรงซึ่งทำให้เราเนี่ยทราบข้อมูลเพราะว่าก็เข้าใจว่าบางทีเนี่ยประชาชนมาแล้วคนมาเยอะอาจจะไม่ได้รับความสะดวกเท่าที่ควร ก็ปัจจุบันเราก็มีการดูแลทางด้านมีอินเทอร์เน็ต Wi-Fi ให้ฟรี
ค่ะ
มีเครื่องดื่มบริการฟรีนะครับเพื่อให้เขา มีเวลาที่จะในช่วงรอเนี่ยจะได้ไม่เสียเวลาสามารถมีทำธุรกรรมอะไรบางอย่างได้นะครับ
สวัสดี บางแสน
มิ้น ไปทะเลกัน ทำไมอ่ะ มิ้นไม่รักเราหรอ
รักสิ
รักก็พิสูจน์ดิ
รู้ว่าท้องก็ชิ่ง พี่พิสูจน์มาแล้ว แล้วก็ทิ้งให้เลี้ยงลูกอยู่คนเดียวนี่ไง
เรื่องเพศ คิดให้เยอะ มองให้ยาว
พวกเราบางสิบหมื่นจะใกล้กันมากขึ้น เทศบาลเมืองแสนสุขกับโครงการใหม่ บางแสน Wi-Fi City อินเทอร์เน็ตไร้สายความเร็วสูง ให้บริการฟรี ติดต่อสื่อสารกันได้ทุกที่ทุกเวลา บางแสน Wi-Fi City บริการใหม่ บริการฟรี บริการดีเพื่อชาวบางแสน
ชาวแสนสุขพร้อมจะสุขแสนไปกับเมืองแสนสุขหรือยัง พบปัญหาหรือต้องการร้องเรียนเพียงกด 1132 โครงการสายด่วนจากเทศบาลเมืองแสนสุข เรายินดีรับฟังปัญหาและข้อร้องเรียนต่างๆ พร้อมให้บริการสาธารณะ รวดเร็ว ทั่วถึง สายด่วน 1132 ทุกปัญหาเรามาร่วมกันแก้ เพื่อเมืองแสนสุขของพวกเรา
สวัสดี บางแสน
ได้นะครับ
ค่ะในการคัดเลือกรางวัลนี้คาดว่าจะมีทุกๆปีไหมคะ
ก็คงจะมีทุกปีนะครับ
แล้วเรามีมาตรการในการครองแชมป์ยังไงบ้างคะ
ก็อย่างที่บอกว่าเราไม่นิ่งนอนใจคือได้รางวัลเนี่ยเป็นเหมือนกำลังใจส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นก็อย่างที่ผมบอกว่ามาตรการต่อไปก็จะมีการตรวจสอบแล้วก็ประเมินผลอยู่ตลอดเวลาในการให้ประชาชนเป็นผู้ตัดสินนะครับแล้วเราก็จะมีคณะกรรมการประเมินด้วยแล้วก็ในอนาคตเรากำลังจะมีการติดกล้องวงจรปิดนะครับในหน่วยของทุกๆส่วนในเทศบาลโดยเฉพาะสำนักทะเบียน
ค่ะ ค่ะ
หรือในส่วนที่เป็นการบริการประชาชนเหมือนกับบริษัทเอกชนนะครับคือเรามาพยายามนำมาปรับใช้เนื่องจากว่าเราจะต้องการดูการบริหารงานของเจ้าหน้าที่เพราะฉะนั้นตรงนี้เราคล้ายเป็นว่าเราจริงๆเราไม่ได้ว่าจับผิดนะครับเพียงแต่ว่าเป็นการ
ตรวจสอบทางอ้อม
ตรวจสอบคุณภาพ
<laughs> ค่ะ
นะครับเป็น quality control มากกว่า
ค่ะ
ว่าเราสามารถควบคุมเจ้าพนักงานของเราได้ดีอย่างไรคืออยากจะเปลี่ยนเขาเรียกอะไรทัศนคติของข้าราชการในการบริการประชาชนว่าปัจจุบันเนี่ยเราต้องแข่งกับทำให้เหมือนบริษัทเอกชน ที่ว่าเหมือนกับประชาชนก็คือลูกค้าต้องคิดให้ได้อย่างนั้นเพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีเครื่องมือ